คุณท่าน ท่านบุญส่งมากๆขออนุญาตเอ่ยนามนะครับที่ให้ โอกาสพวกเราได้มีชี้แจงเพิ่มเติมที่เราไม่ได้เพิ่มในกินรายละเอียดลงไปเกรงว่าจะเปลืองเวลาของผู้ท่านมากที่จริงรายละเอียดมันเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับกว่าที่ท่านพลเอกชัยวัฒน์จะได้ข้อมูลนี้มาเหนื่อยยากจริงๆเพราะว่า พอไปถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าที่อุทยานเจ้าที่จังหวัดเจ้าที่อำเภอ ไฟฟ้าภูมิภาคซึ่งถูกตำรวจจับบ้างเพราะว่าไฟฟ้าถูกป่าไม้แจ้งความจับบ้างอะไรเยอะแยะมากมายนะครับข้อมูลก็ไม่ค่อยได้บ้าง ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือประชาชน ไม่อยากพูดนะครับไม่มีบัตรเยอะเลยครับมีบัตรไม่เยอะนะครับแล้วก็หย่อมบ้านส่วนมากจะเป็นพวกที่ไม่ค่อยมีบัตรกัน แต่นี่แหละครับเมื่อเขาอยู่ในเมืองไทยเราก็เกิดเมืองไทยเขาก็คือคนไทย ส่วนขั้นตอนเรื่องการจะมีบัตรมีบัตรนั้นคง ผมไม่ก้าวล่วงกันแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องของหน่วยราชการอื่นๆที่ต้องจัดการกันต่อไปแต่ขณะนี้เราเป้าหมายเราอย่างเดียวว่าคือทำยังไงให้คนที่เกิดและอยู่ในแผ่นดินไทยนั้นมีความสุขมากที่สุดที่มากได้นี่คือเป้าหมายของพวกเราครับขอบคุณในคำถามของท่านบุญส่งมากครับขอบคุณครับ